สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันที่ฐานพระสยมก็คือที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ พบกับ Tudtoo นะครับ สายบุญหนุนธรรมนะครับ วันนี้นะครับ คือที่พามาที่นี่นะครับ คือเป็นต้นกำเนิดของศาสนาพราหมณ์ ก็คือฐานพระศิวลึงค์ขององค์พ่อพระศิวะนะครับ ซึ่งเป็นที่แรกของประเทศไทยนะครับ ตู่เคยตามหามีเคยไปทำบุญนะครับ แล้วก็มีคนเคยบอกว่าที่ทำบุญด้วยกันนะครับ บอกว่ามาตามหาองค์พระศิวลึงค์ หาไม่เจอ สองสาม วันถึงจะเจอ ตู่ก็ได้ขับมอเตอร์ไซค์มากับแม่ตอนนั้นนะครับ เมื่อประมาณ สิบ ปีที่แล้วนะครับ ก็หาไม่เจอเหมือนกัน จนเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็คือเมื่อประมาณ สอง ปีที่แล้ว ปีกว่าๆ ก็ได้มาทำพิธีที่นี่ แล้วก็ได้กลับมาอีกครั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ ก็ได้รับถึงพลังอะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับ ที่นี่มีพลังมากครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วมานอนที่นี่ด้วยนะครับ มีอายุราวประมาณ แปดร้อยถึงเก้าร้อย ปีแล้วครับ เพราะว่าเมื่อก่อนมีปลวกครับ ตรงนี้มันคือบ้านของคนธรรมดา มีปลวกแล้วก็เพิ่งขุดพบ ขุดเจอนะครับ เดี๋ยวตามมาข้างในเลยนะครับ วันนี้นะครับ กราบโอมนมัสสิวายะ นมัสสิวายะ นมัสสิวายะ ข้างในดีกว่า ตามมาเลยครับนี่นะครับ ก็คือ อ่า ฐานของพระสยมก็คือองค์พระศิวลึงค์ที่มาจากประเทศอินเดียเลยนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีผู้ที่ศรัทธานะครับ เข้ามากราบไหว้บูชา แล้วก็มากราบขอพร ทุกคนก็ได้สมดั่งใจหมายกลับไปนะครับ ตามความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ศาสนาฮินดูมันไม่ ไม่ ไม่เชิงศาสนาครับ องค์มหาเทพตอนนี้ก็เป็นที่เคารพและศรัทธาของมนุษย์ทั่วไป ซึ่งตู่ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ถ้าเราศรัทธาด้วยจากใจจริง เรามีความเชื่อ พระองค์ท่านก็จะประทานพรให้เรา ซึ่งวันนี้นะครับก็เลยอัดคลิปวิดีโอ ถ้าข้อมูลไม่ผิดพลาดนะครับ มันเป็นสถานที่ศิวลึงค์องค์แรกที่เข้ามาในประเทศไทยนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนจังหวัดนครศรีธรรมราชที่แห่งนี้นะครับ ได้ชื่อว่าเป็นอาณาจักรศรีวิชัย แล้วก็มีพราหมณ์มาทำพิธี แล้วก็ศาสนาพราหมณ์ก็ได้เผยแพร่ไปทั่วประเทศไทย ณ ปัจจุบันนี้นะครับ วันนี้นะครับก็มาแนะนำแค่นี้ก่อน อยากให้ทุกคนนะครับ ถ้าดูคลิปวิดีโอนี้อยู่จากช่องทางไหนก็ตาม อาจจะได้รับพลังงานอะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้ววันนี้นะครับ ตู่อะณวันนี้ตู่ก็ได้ประสบพบเจอกับอะไรบางสิ่งบางอย่างในชีวิตอยู่ แล้วก็มากราบขอพร แล้วก็เทคนิคการกราบขอพรบอกไว้ก่อนเลยครับ เราขอบคุณล่วงหน้า ถ้าขอเหมือนกับเราขาด แต่ถ้าเราขอบคุณเหมือนเราได้รับมาแล้ว แล้วก็กราบสรรเสริญ บุญญาธิการพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน แล้วก็ขอบคุณล่วงหน้า แล้วถ้าจะเร็วๆนี้ถ้ามีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะครับ ตู่จะมาบอกแล้วก็มาให้ทุกคนรู้นะครับว่าตู่จะได้อะไร ตู่จู่ได้อะไรไม่ใช่จะได้อะไรนะครับ ท่านประทานพรให้เราแน่นอนครับ แต่วันนี้ครับ ให้ทุกคนได้รับพลังงานตรงนี้กันเต็มๆนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ก็กราบลาด้วยโอมนมัสสิวายะ โอมนมัสสิวายะ โอมนมัสสิวายะ สวัสดีครับ